ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆนะคันนี้นะคะ ปี 2011 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นตัว E ด้วยเนาะตัวนี้ราคาอยู่แค่ 100,000 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการพรีเมียมคาร์นะคะ วันนี้น้องแนนจะมานำเสนอรถดีๆ พร้อมใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าน้องมินินะคะ เหมาะสำหรับการใช้ในเมืองมากๆนะคะ ทั้งราคาทั้งการกินน้ำมันจิ๊บจอยมากเนาะวันนี้น้องแนนก็มา อัดวิดีโอนะคะรถเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ไม่ลืมที่จะพกแมสตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็สุขภาพของคนอยู่รอบข้างด้วยเนาะก็อัดคนเดียวก็ต้องขอถอดแมสนิดนึงนะคะ ผู้จัดการอยู่ค่อนข้างไกลน้องแนนเนาะไม่เป็นไรอยู่แล้วโอเคค่ะ วันนี้นะคะน้องแนนก็จะมานำเสนอเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Nissan March เครื่อง 1.2 ตัว E นะคะ บอกได้เลยว่าตัว E นะคะ ตัวนี้เนาะราคาจิ๊บจอยมากนะคะ แล้วก็เป็นปี 2011 นะคะ ราคาจิ๊บจอยกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปชมนะคะ รอบคันกันแล้วก็ภายนอกภายในกันไปค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตัวนี้นะคะ Nissan March นะคะ ตัวเกียร์ธรรมดาเนาะมาดูด้านหน้ากันเลยว่าตรงนี้นะคะ ไฟแท้นะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้น้องแนนทำการขัดให้ใหม่เรียบร้อยใส่ปิ๊งปิ๊งเลยนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัว E นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าแต่ตอนนี้เราสามารถเสริมเติมแต่งได้ในราคาหลักพันก็ได้แล้วค่ะตัวนี้เนาะส่วนด้านหน้านะคะกันชนหน้านะคะ ตัวนี้ไม่มีกระจังแยกส่วนนะคะ จะมีกระจังเล็กๆ ตรงนี้โอเค มันก็อยู่ในตัวกันชนนั่นแหละนะคะ มันจะมีกระจังพลาสติกด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมีคิ้วโครเมียมตัดมาให้นิดนึงเพื่อให้ความโดดเด่นแล้วดูแบบน่ารักคิคุไปอีกนิดนึงเนาะจะได้มีลูกเล่นนะคะ แล้วก็ส่วนโลโก้ของนิสสันนะคะ นี่เลยกลางๆแบบใหญ่นะมากเลยนะคะ ตัวนี้น้อง พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรถนะเครื่อง1,200นะคะ เป็นอีโคคาร์ยอดประหยัดน้ำมันในยุคนี้สมัยนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวเปิดนะคะที่ ออกแบบรถมาเรื่องของรักธรรมชาตินะคะ เรื่องการปล่อยของเสียนะคะ ออกนอกชั้นออกนอกรถเนาะตัวนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่นะคะลังเลว่ารถเล็กไง แล้วก็ซีซีน้อยบอกได้เลยนะคะ ว่าน้องนะคะ อัตราการเร่งดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเห็นตัวเล็ก ๆ แบบนี้แต่เหยียบพุ่งมากเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน มากๆเลยนะคะ ไปกรุงเทพกับกรุงเทพนะคะ800เหลือๆเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้เนาะเผื่อใครนะคะ อยากจะพา ครอบครัวนะคะ ก็สามารถนั่งได้นะคะ เห็นรถน้อยๆ แบบนี้ แต่ว่าข้างในค่อนข้างกว้างนะคะ แต่สำหรับคนที่มีรูปทรงที่ค่อนข้างจะท้วมนิดนึงก็จะนั่งได้ค่อนข้างแคบนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบ เป็นปัญหามากสักเท่าไหร่ในการเลือกใช้รถเล็กๆเนาะเพราะว่าคนที่เขาตัวใหญ่เขาก็จะไม่เลือกใช้รถเล็ก ๆ แบบนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าใครนะคะที่เป็นคนที่รูปร่างเล็กนะคะ ตัวเล็กนะคะ หรือจะเป็นตัวใหญ่ยังไงก็ใช้ได้ผู้จัดการน้องแนนน่ะสามารถขับคันนี้ได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็เนาะตรงนี้นะคะเป็นล้อ กระทะนะคะมีฝาครอบล้อให้นะคะ ลูกค้าอันนี้ก็ตามการใช้งานเลยเนาะอันนี้แล้วก็ยางนะคะ ตัวนี้นะคะยังใช้งานได้นะคะ ดอกยางยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าเรื่องเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ ดูแลให้แล้วเรียบร้อยเนาะเช็คลมยางนะคะ เช็คการใช้งานของ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ภายในร่างกายที่นี่เราก็ดูแลให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันโอเค ตัวนี้นะคะเป็นตัว E นะคะสิ่งที่ได้เพิ่มมาจากตัว S นั่นก็คือมือเปิดที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ อาทิเช่นกระจกเนาะปรับเลนไฟฟ้านะคะ แล้วก็ กระจกประตูทั้ง 4 บานนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าอีกเหมือนกันเนาะตัวนี้นะคะ สีสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ใครที่หารถใช้งานแบบราคาไม่แรงนะคะ ส่งเดือนละ 3,000 กว่าบาทส่งเป็นมอไซค์เลยนะคะ ลูกค้าแต่มีกันแดดได้กันฝนได้นะคะ แล้วก็เป็น เหล็กหุ้มเนื้อเนาะโอเค อันนี้คงเข้าใจไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่เนื้อหุ้มเหล็กเหมือนขับมอไซค์อะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันมั่งดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ ชิ้นส่วนโลโก้นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ แบบนี้เลย ไฟก็เป็นไฟตัวที่ออกแบบมาตั้งแต่ปีแรก ๆนะคะ ก็จะเป็น ได้ไฟแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่มีรอยแตกนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยว่าตรงนี้ไม่มีรอยแตกรอย หายไปอย่างไม่มีเลย แล้วก็กันชน ตรงนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ ลูกค้าก็ใครที่ถอยรถไม่เก่งอย่างน้องแนนก็สามารถมองกล้องถอยหลังได้นะคะ ก็จะปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็โลโก้ Nissan March นะคะ อยู่ครบนะคะ เป็นระบบไขกุญแจนะคะ แล้วก็นี่เลย ในส่วนของด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นรถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับการใช้ในเมืองหรือว่าเป็นสาวๆนะคะ หนุ่มๆก็ได้เนาะที่ต้องการหารถเล็กๆ ใช้เพื่อความสะดวก แล้วก็คล่องตัวในพื้นที่ในเมืองนะคะ แต่ใช้นอกเมืองก็ได้นะคะ ลูกค้าน้องสมรรถภาพดีมากๆนะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้น้องแนนลืมบอก โอเค ก็ในส่วนของด้านนอกนะคะ บอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีที่ตินะคะ ลูกค้ากับรถราคาแค่ 189,000 บาทเท่านั้นนะคะ 189,000 บาท เหมือนเราซื้อมอเตอร์ไซค์300 ซีซีนะทุกวันนี้เลยแต่ตรงนี้ก็คือ น้องนะคะสามารถเป็นโครงป้องกันร่างกายเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนก็ดีเนาะแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะคะ ที่พิษณุโลกเนาะก็ใครๆอยู่ภาคพื้นที่ไหน ก็ถ้าฝนตกดูแลร่างกายด้วยเนาะแล้วก็พอหลังจากฝนตกแล้วอ่ะแดดจ้าขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะหนาวหรือจะร้อนก่อนดี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าว่าตัว E ตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะโอเคค่ะ ก่อนจะไปชมด้านในนี่เลยคือกุญแจของน้องนะคะ ยังไม่มีตัวที่เป็นรีโมทแอร์นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวไขปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเพราะว่าน้องแนนว่าแบบนี้มันก็ง่ายดีนะคะ บางทีรถที่เป็น push start อะหลายๆคนนะคะ ลืมดับเครื่องรถบ่อยมากเลยยังเห็นได้ชัดๆเลยคุณพี่ที่ร้าน <laughs> ลืมดับเครื่องรถบ่อยมากเลย คุณน้องคุณพี่อีฟคุณพี่อีฟ คุณพี่อีฟลืมดับรถบ่อยมาก โอเค ตรงนี้นะคะจะค่อนข้างมืดนิดนึงเนาะเดี๋ยวน้องแนนเปิดไฟให้นิดนึง ตัวนี้นะคะเป็นตัว E นะคะ ระบบไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกมีให้หมดแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะได้เพิ่มเติมมาจากตัว S ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะนี่เลยล็อกกระจกนะคะ ไม่ให้รูดขึ้นรูดลงนะคะ ระบบล็อกประตูนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าปรับ 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้เนาะ ส่วนกระจกนะคะเป็นตัวพับเลนนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะให้ดูเนาะตัวนี้มันเป็นตัวพับเลนแบบนี้เลยนะคะ จะมีตัวพับเลนให้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มหลอกเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรเนาะแล้วก็นี่เลยระบบกุญแจนะคะ เป็นเสียบปกติธรรมดาเลย นี่ โอเคนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะสำหรับเจ้านิสสันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีเริ่มต้นจากผลิตตัวแรกนิสสันตัวแรกออกมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากมายจากเจ้า Nissan March นะคะ ยังเป็นการออกแบบปกติอยู่ตัวนี้นะคะ น้องอายุ10 ปีเนาะก็อัตราการใช้นะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวใช้มานะคะ เป็นคุณครูนะคะ ก็นี่เลยการใช้งานเนาะวิ่งพิษโลกเพชรบูรณ์นะคะ ก็อยู่ที่ 247,367 นะคะ อันนี้ไมล์แท้นะคะ ที่น้องแนนย้ำอยู่ตลอดเลยว่าไมล์เยอะเราบอกเยอะไมล์น้อยเราบอกน้อยเราจะไม่มีการกอใดๆเด็ดขาดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะถึงจะเป็นรถนะคะ แค่ ไซส์เล็กๆนะคะ จากมือหนึ่งใน ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 480,000 บาทนะคะ มาอยู่กับน้องแนนตอนนี้ไม่ถึง 200,000 แล้วก็นะคะ ระบบ ความปลอดภัยเขามีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ 2 ลูกนะคะ ระบบช่วยเบรก ABS นะคะ แล้วก็ระบบ ระบบช่วยล้อการล้อล็อกเนาะโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะแอร์แบ็กลูกแรกก็จะอยู่ในส่วนของด้านคนขับนะคะ นี่เลยก็จะมีทุกตัวนะคะ จะมีโลโก้บ่งบอกอยู่แล้วว่าจะมีแอร์แบ็กตรงนี้นะคะ safe ในเรื่องของคนขับเนาะแล้วก็จะมีคนด้านนั่งข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอ่ะปลอดภัยคู่หน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของอ่ะมาในส่วนของคอนโซลด้านกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะนิสสันก็ยังคงความน่ารักขุกขิกนะคะ ก็เป็นตัวแอร์แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือไฟพาหมากนะคะ หรือไฟแจ้งเตือนนั่นแหละเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นวิทยุ AM FM นะคะ ลูกค้าสามารถ เสียบสาย AUX ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ระบบแอร์เป็นระบบ manual นะคะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ น้องแนนชอบมากเลยนะ ไอ้พวกที่แบบเป็น manual ยังรักษาไว้ซึ่งความโบราณอย่างน้องแนนเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น เกียร์ธรรมดาเนาะที่น้องแนนบอกไปตั้งแต่ข้างต้นเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ5 speed เนาะตรงนี้สามารถวางน้ำได้นะคะ ก็เป็นแก้วน้ำนะคะ แต่วางแก้วเยตินี่น้องแนนคิดว่าไม่ได้นะ เพราะว่าความสูงมันให้มาไม่พอนะคะ ตรงนี้ด้านในก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ไฟนะคะยังใช้งานได้ปกตินะคะ นี่มีกระจกมาให้ด้วย โอเค ตอนนี้นะคะ ตอนแรกก็ร้อน ตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วนะคะน้องแนนเหือท่วมไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะนะคะ โอเค เบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ยังไม่มี รอยฉีกขาดหรือตะเข็บเลาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผู้หญิงใช้คนเดียวเนาะก็ค่อนข้างดูแลทนุถนอมรถดี ก็ระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ใครได้ไปใช้งานต่อนะคะ ก็ โอเค คุ้มค่ามากๆกับการซื้อรถ Nissan March คันนี้นะคะ เพราะราคาไม่ข้าม 200,000 นะคะ อยู่ที่ 189,000 บาทนะคะ ตัวนี้เลยใครอยากได้นะคะ เข้ามาเอาโปรโมชั่นนะคะ ที่ร้าน ไมค์กู๊ดคาร์สาขาท่าทองได้เลยน้องแนนมีโปรโมชั่นแล้วก็มีส่วนลดให้อันนี้กระซิบบอกกันเบาๆเนาะใครอยากได้นะคะ ก็เข้ามาเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องบอกเฮียไม้นะคะน้องแนนแจกแจกแจกค่ะโอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าดีกว่าเนาะแล้วก็โปรโมชั่นไม่ต้องห่วงนะคะน้องแนนให้แน่นอนน้องแนนให้แน่นอนโอเคเดี๋ยวไปเจอด้านหน้าค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างในการรับชมการรีวิวรถแบบสั้นๆนะคะ สไตล์น้องแนนเองนะคะ คันนี้นะคะที่น้องแนนเกริ่นไว้ข้างต้นเนาะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆนะคันนี้นะคะ ปี 2011 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นตัว E ด้วยเนาะตัวนี้ราคาอยู่แค่ 100,000 นะคะกับอีก 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะให้ลูกให้หลานนะคะ ให้คุณแฟนใช้เนาะดีมากๆเลยในการใช้ในเมืองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ น้องแนนก็บอกไว้นะตรงนี้เลยเนาะว่าที่ร้านนะคะ มี CP นะคะไว้รับรองนะคะ แล้วก็รับประกันในการใช้รถที่เรานะคะ ซื้อรถที่เรารับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนได้ของสวยนะคะ พร้อมใช้งานเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านนะคะ รับแลกเปลี่ยนนะคะ เทิร์นรถนะคะ ซื้อรถนะคะในราคาสูงนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจแลกเปลี่ยนรถ อยากจะได้รถใช้งานเนาะไม่ว่าตอนนี้ส่งกระบะมือหนึ่งอยู่นะคะ ส่งได้เท่าไหร่แล้วอยากมาเปลี่ยนมาเป็นมือสองเพื่อ save ในเรื่องค่าใช้จ่าย แวะเข้ามาหาเราได้ที่เต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์สาขาท่าทองจังหวัดพิษณุโลกได้เลยนะคะ น้องแนนนะคะเฮียไม้นะคะพี่ต้อมนะคะ ทุกๆคนในร้านนะคะ พร้อมให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็พร้อมให้การช่วยเหลือเนาะคันนี้นะคะ ฝากไว้เลยจริงๆ กับเจ้า Nissan March นะคะ ปี 2011 นะคะ เป็นรถอีโคค่ะที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะก็วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องแนนจะมารีวิวคันไหนนะคะรบกวนทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแนนด้วยนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ